สวัสดีค่ะ หนูชื่อพิจิตรา ผาติพนากุลค่ะ เป็นนักเรียนโรงเรียนบ้านแม่ลิด ค่ะสำหรับนักเรียนโรงเรียนบ้านแม่ลิดแล้วก็คณาจารย์จากนักเรียนจากโรงเรียนบ้านแม่ลิดทุกท่านนะคะ ก็ขอยินดีต้อนรับพี่ๆแล้วก็คณาจารย์จากมหาลัยพระจอมเกล้าพระนครเหนือทุกท่านนะคะ ค่ะในกิจกรรมหนึ่งนะคะ ก็จะมีกิจกรรมที่เราจะให้นักเรียนนะคะ เป็นมัคคุเทศก์น้อยค่ะ พาพี่ๆแล้วก็ท่านอาจารย์ค่ะ เดินชม บริเวณโรงเรียนแล้วก็รอบๆหมู่บ้านของเราว่าเป็นอย่างไรบ้างค่ะ ค่ะตลอดระยะทางนะคะที่เราได้เดินสำรวจบริเวณโรงเรียนแล้วก็หมู่บ้านเนี่ยค่ะ เราก็ได้พบกับบรรยากาศอันร่มรื่นของป่าไม้แล้วก็พืชไม้นานาพันธุ์ค่ะ ค่ะสำหรับในวันนี้นะคะสาวๆในหมู่บ้านของเราเนี่ยก็ใส่ชุดเชวาค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นโอกาสที่พิเศษจริงๆค่ะ ค่ะทั้งอาจารย์แล้วก็พี่ๆนักศึกษาที่มานะคะ ก็สนุกสนานกันใหญ่เลยค่ะ กับสายน้ำอันชุ่มฉ่ำค่ะ เท่าที่หนูสังเกตดูแล้วเนี่ย พี่ๆบางคนก็ยังทรงตัวได้ไม่ค่อยดีนะคะ ทั้งที่จะโตแล้วก็ตาม ค่ะบรรดาเพื่อนๆแล้วก็น้องๆนักเรียนเรานะคะ ก็ช่วยกันพยุงพี่ๆขึ้นมานะคะ จนถึงที่หมายค่ะ ค่ะในสุดท้ายนะคะเราก็ถึงที่หมายค่ะ ถึงแม้ว่าเราจะเหน็ดเหนื่อยกันไปอย่างมากนะคะ แต่ นักเรียนโรงเรียนเราก็ยังวิ่งได้อยู่ค่ะ ขอบคุณครูอาจารย์แล้วก็เพื่อนๆทุกๆคนค่ะ ขอบคุณค่ะ